ลองท็อป
เออ พอดีเรามาซื้อถุงเท้ากันนี่ แล้วก็มาเจอนี่ไง เจ๋งเลยมาใหม่อีกแล้ว มาใหม่อีกแล้วคุณ
นี่ครับเราเจอพรีเดเตอร์รุ่นใหม่ครับเราจะพาไปดูครับว่ามันเป็นสีอะไรไป nike ก็มี
ไม่เงียบจังเลยอ่ะนายอลิอ่ะ ทำไมนายอลิเงียบจังเลยอ่ะ
ก็ เขาซื้อกันหมดแล้วไง
จริงเหรอ
ทำไมหนูชอบดึงเสื้อ ว้ายถ่ายคลิปทุกคนไปดูนะผมชอบดึงเสื้ออย่างเงี้ย
ไปดู Predator ใหม่มาแล้ว Predator สวยมาก สีขาวดำเป็นเรื่องปกติ รุ่นท็อปก็จะประมาณ 7,800 ใช่ไหม
รุ่นท็อปประมาณ
แต่ถ้าตัวบวกอ่ะ 15,000 10,500นะ ไม่ใช่ 15,000
ตัวพัดก็จะเป็นหมื่นกว่า
ราคา ใช่ แต่ถ้าลงรอไปสักนิดหนึ่งสัก 2-3 เดือนก็ลงแล้ว <laughs> รุ่นใหม่มาอีกแล้วนุ่มพี่ภพเห็นอันนั้นพี่ภพชอบ สวยไหม
3,000นี้
ที่อาริโคราช
3,000ข้อ
สวยเนาะ
แค่3,000ก็สวยแล้ว
แต่จริงๆชอบสีแดงกับสีดำมากกว่า
ไม่ชอบสีนี้แหละ
อ้าวภพชอบสีนี้ซะแล้วทะเลาะกันแน่นอน
ชมพู
ภพชอบสีนี้ อันนี้คือสีชมพูด้านในนี่ก็ใหม่เนาะ แต่นี่คือใหม่สุดเลยคืออันนี้
ใช่
ภพขอเลือกดูตั้งแต่แบบ รุ่นปกติเนี่ย
จุดสอง
.2 เฮีย อันนี้.2สีขาวล้วน ใครชอบสีขาวล้วน
มันไม่ใช่หุ้มข้อ จุดสองก็จะเป็นอันนี้
นี่แบบหุ้มข้อคืออันนี้
วางก่อน
สวยไหม
จุดสาม
ใครชอบมาเลย
เอ้า
มันดีอ่ะ
จุดสองมีหนามเฉย
เอามันก็มีหนามนะ.2อ่ะ
จุดสาม
ไม่มีตั้งแต่.3 .4
อ๋อเหรองั้นซื้อจุดสองดีกว่า
ฮะ
อย่าซื้อโอ้โห
เราต้องการหนามไปเพื่ออะไร
4,000ควบคุมดีขึ้น
เจ๋
4,000เดี๋ยวอันนี้ 3,000
4,000 นี่ 3,000คือที่มันเป็นหุ้มข้อแต่.3 .3 3,000 .2 4,700 .1กระโดดไป
ไม่เท่ากัน นี่
7,800
ยังอย่าเพิ่งกระโดดครับ3อยู่อันนี้จุดสามจะเป็นไม่ใช่
ใช่ไหมล่ะ
เลยหุ้มข้อกับหุ้มตะตุ่ม
อันนี้ 3,200ถ้าเกิดสมมติจะซื้อไหม
กับ 3,000 ซื้อ3,000
แต่เธอเพิ่งซื้อไป
นี่3,000
เนี่ยจริงๆครั้งนั้นเธอไปซื้ออะไรนะเนเมซิสสีชมพู 3,000 เท่าไหร่
ไม่ใช่2,000
2,800
3,000
เอางงราคา งงราคาตัวเอง
ลองท็อป
พอดีเรามาซื้อถุงเท้ากันนี่ แล้วก็มาเจอนี่ไง เจ๋งเลยมาใหม่อีกแล้ว มาใหม่อีกแล้วคุณพี่
ใช่ครับพีเล่นใหม่ใครชอบที่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ
ฝ่ายจะไปดูอะไรเรื่องของเธอ สวยไหมคะขอดูหน่อยค่ะ
นะคะเรียกได้ว่ามีความสุข
เรื่องปกติเป็นเรื่องปกตินะคะ